สวัสดีค่ะคุณแนน
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
โอ้ย
แนนอายุเท่าไหร่คะ
จะยี่สิบหกแล้วค่ะ
ค่
ค่
ยี่สิบห
ะ
ะอ่ะคุณแนนมีปัญหาอะไรเอ่ย
กค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องของแฟนนะคะ เป็น
แฟนอายุ
อืม
ความ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
อ่า
ยี่สิบห้าคบมากี่ปีแล้ว
จะสองปีแล้วค่ะ ตั้งแต่มกราหกสาม
อื
โอ้โห
มอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เป็นเรื่องของความหึงหวงของเขาอะค่ะ แบบหึงเพื่อน หึงเพื่อนร่วมงานอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
หึงเพื่อนร่วมงานเราใช่ไหม
โอเค
ใช่ค่ะเพื่อนกลุ่มเขาด้วยอะไรด้วย
อืม
คือเขาเป็นคนขี้หึงอะค่ะ
อืม
คือเราอยู่ใกล้ใครไม่ได้เลยเขาจะหึงไปหมด
จน ประมาณนั้นค่ะสายตาเขาจะออกแล้วจนมาหนักตรงที่ว่าเขามาหึงน้องชายเราอะค่ะ
ค่ะ
ฮะ
อื ม
น้องชายแท้ๆป่ะ
ใช่ค่ะ
ปัง
คือคือต้องบอกก่อนว่าหนูอะเป็นเป็นพี่คนโตแล้วก็มีน้องชายอีกสองคนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือคุณพ่อกับน้องชายคนเล็กเนี่ยเสียเสียชีวิตไปแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
มันมันก็เหมือนถูกนิยามว่าเรามีกันแค่นี้
อ่าพี่
มันก็เลยแบบก็เราก็สนิทกันเราก็คุยกันมากขึ้นเพราะว่า ในบ้านมันก็เหลือกันสามคนนะคะ
ก็คือคุณแม่ตัวคุณแนนน้องชาย
ใช่ค่ะคือน้องชายน้องชายอายุเท่าเขาค่ะก็คือห่างกับหนูแค่หัวปีท้ายปี
ค่ะ โอเคใกล้กันค่ะ
เขาก็มีพฤติกรรมแบบส่อออกมาให้เราจนเรารู้สึกอึดอัดนะคะ
ยังไงอ่ะ
เช่น
เคยนอนดูซีรีส์ด้วยกันกับน้องอะค่ะแต่ก็มีแฟนน้องอยู่ข้างๆนะคะก็เหมือนถ่ายรูปไป
ให้ดู
เขาเมสเซจมาใช่ค่ะคือเราอ่านซับอยู่เงี้ยเราก็ยังไม่สะดวกพิมพ์
อือฮึ ค่ะ
มันก็ไปติดว่าแบบเหมือนน้องหนูเขานั่งอยู่ตรงปลายขาหนูอะค่ะคือโซฟามันเป็นตัว L อะค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็นั่งก็นั่งดูด้วยกัน
อือฮึ
หนูก็คิดว่า มันไม่ได้แปลกนี่พอมาอีกวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาอึดอัดใจเขาอยากเคลียร์เขาบอกว่า เขาไม่ค่อยชอบ แบบทำไมต้องมาอยู่ใกล้กันล่ะ
อ่า
หืม
ประมาณนั้นนะคะใช่ใช่หนูก็เลยแบบ มันก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะในใจว่าคือยังไงจนมันก็มีเรื่องแบบเรื่อยๆมาอย่างในโทรศัพท์หนูเนี้ยมีสลิปโอนเงินให้น้องเนี้ยค่ะ
หืม
ค่ะ
เขาก็ถามแล้วแบบว่ายังยังต้องให้กันอยู่อีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันรู้สึกแล้วว่ามันมันเริ่มไม่ใช่เราแบบ
อืม
อย่างกินข้าวอย่างกินข้าวก็จะนั่งจะถามว่านั่งข้างใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หนักมากเลยนะ
หนัก
เออ
หนักแบบ
เป็นอย่างนี้มานานยังคะตั้งแต่ปีแรกๆเลยไหม
ใช่ค่ะ มาช่วงกลางๆอะค่ะ
แล้ว
จะใกล้จะครบปีอะค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูหนูเคยทำอะไรให้เขาไม่ไว้ใจป่ะคะ
อืม
ไม่นะคะก็ไม่มีอะไรปิดบังเขาหรือว่าจะส่อแววหรืออะไรเพราะว่าก็บริสุทธิ์ใจเพราะว่าหนู
อืม
อ่าอ่าก็ก็น้องชายอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยจริงๆใช่ค่ะ
เฮ้ยมันน้องชายยังไงก็ห้ามคิดไม่ได้
ใช่แต่ประเด็นคือมีเอ่อข้อมูลบอกว่าคุณแนนอึดอัดจนไปปรึกษาคุณพ่อของแฟนคุณแนนแนนใช่ไหมคะ
ใช่แต่
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเคยเคยเลิกกันไปครั้งหนึ่งเพราะว่าหนูอะ
และเราเรา ค่ะ
หนูชัดเจนอยู่แล้วว่ายังไงหนูต้องเลือกครอบครัวหนูก่อน
อ่า
อ๋อใช่
อืมก็ก็
ใช่
ใช่ลูก
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ
ถูกแล้วค่ะอ่ะแล้วยังไงเอ่ยเกิดอะไรขึ้น
เออ
เขาก็กลับมาขอคืนดีเขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าเขาเขาผิด
คะ อืม
เขาควรทำยังไงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งกลับมาก็ได้ยังไม่ครบเดือนเลยค่ะ
เอาอีก
คือเป็นเหตุการณ์ไปทำบุญ ให้คุณพ่อกับน้องเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ที่วัดก็ทำกับข้าวอะค่ะไปถวายวัดทีนี้ก็ชวนเขามาด้วยคือเหมือนมันจะได้แบบ
อ๋อ ไปด้วยกัน
ละลายพฤติกรรมเขาอะ
อ่าฮะ
อืมอืม
ประมาณนั้นอะประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เหมือนคือตัวเขาเองอะไปไปนั่งห่อเกี๊ยว ก็ก็เลอะเลยทั้งตัวอะไรเงี้ย
หอม ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าหนูกับน้องแล้วก็แฟนน้องอะค่ะแม่ก็ให้ออกไปซื้อของด้วยกัน สามคน
อืม
เพราะเขาตัวเลอะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งหนูหนูก็คิดว่าเออก็ดีอะได้คุยกันสองคนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
จนกลับมาค่ะทำอะไรเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเขาก็มานั่งแล้วก็มาถามหนูว่าขอถามได้ไหมว่าใครนั่งไปข้างซ้ายกับเธอ ประมาณเนี้ยค่ะจนหนูแบบ
แล้วใครอะลูกที่นั่งไปหรือไม่มีเลย
คือ ก็ก็มีน้องน้องหนูค่ะเพราะแฟนน้อง
หรือ
อ๋อ
หนูนั่งหลัง
อ่า
ใช่น้องชายเราก็ต้องนั่งกับเรา
คือ
ใช่สิ
ไงมัน
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ก็ทะเลาะกันแล้วก็เลิกเลยเพราะว่าหนูไม่โอเคมันไม่มีเหตุอะไรที่ต้อง อดทนกับเรื่องแบบนี้ค่ะเพราะเราก็
อ่า
อืม
ให้เวลาคุณแล้ว
อืม
เราให้โอกาสคุณแล้ว
ตอนนี้คุณ
เคยแบบให้เล่นเกมด้วยกันนะคะ พอเขารู้ว่าเป็นน้องหนูปุ๊บเขาออกเลย
ค่ะ
ตอนที่เคยปรึกษาพ่อพ่อแฟนเอาไว้อะพ่อแฟนเขาว่ายังไงอะเขาพูดถึงลูกเขายังไง
ประมาณนี้ค่ะ เอ่อช่วงปรึกษาเนี่ยคือหนูปรึกษาตอนที่เลิกกันกลับมาดีกันแล้วก็เลิกกันนะคะ
อีกรอบ
คือ
อืม
หนึ่ง
เลิกกันรอบที่สอง
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ก็พ่อเขาก็โทรมาว่าเออเขาขอรู้ได้ไหมว่ามันคืออะไรเพราะว่า
เพราะอะไรถึงเลิกอือหือ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่บ้านนะข้าวไม่กินอะไรไม่กินเลยคือเศร้า
อืม
หนูก็เล่า
อืม
เล่าไป
ค่ะ
อืม
คือเขาก็ประมาณว่า คงจะเขาคงไม่มีพี่มีน้องเขาเลยไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหนูหนูคิดว่ามัน มันไม่น่าใช่ไหมอะคะแล้วเขาก็เลยเสนอมาว่าก็ลองคุยกันดีๆอีกรอบไหมจะแบบ
เข้าใจ อ่
อืม
เออให้ให้ผู้ใหญ่คุยกันไหม
า
อืม
อ่าเหตุการณ์ตอนนี้ตกแต่งอะไรกันก็ไม่ได้ก็จดทะเบียนไว้ไหมมันจะได้มั่นใจหนูก็เลยบอกว่าฮะ
ค่ะ
โอ้จะจับแต่งเลยเหรอ
แล้ว
อืม
โอ้โห
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ขนลุก
แล้วหนูอ่ะหนูขอถามคำหนึ่งได้ไหมคะว่าแล้วเรื่องของน้องหนูเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจตรงไหน
อืม กู งงเหรอต้องแต่งงานเพื่อเคลียร์เรื่อง
เขามีคำอธิบายไหมกับเรื่องนี้กับเรื่องที่เขาหึงเรื่องน้องชายเนี่ยคุณ
เออ
คือเขา
คุณพ่อว่าไง
เขา เขาเขาพูดกับหนูมาคำหนึ่งซึ่งหนูแบบ หนูเลยไม่ค่อยอยากคุยต่อเลยคือเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นหนูอ่ะเขาจะภูมิใจที่ว่ามีคนมารักเราขนาดเนี้ย
เออ
อ๋อ
คุณพ่อค่ะ
อ่
คือ
พ่อเข้าใจอะไรผิดห
า
ประมาณว่า
รือเปล่าคะ
คือถ้าหึงหึงผู้ชายหึงอื่นๆก็ยังพอทำเนานะแต่ว่าพอเข้า
ใช่อันนี้
ใช่ค่ะ
มาน้องแล้วนี่มัน
คนในครอบครัวซึ่งมีแฟนแล้วด้วยนะ
ใช่ซึ่งน้องมีแฟนด้วยแล้วก็
เอออืม
อืม
คือแฟนแฟนน้องแฟนน้องก็สนิทกับหนูคือ
มันโอ้
อืมอืม
คือทุกคนไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะ
เออมัน
อืมอืมอืมอันนี้ต้องแก้ที่รากแล้วถ้าคุณพ่อพูดมาขนาดเนี้ย
อื ม
น่าจะเป็นพ่อแม่รังแกฉันนะพ่อ spoil ลูก
สปอยไหมสปอยไหม
เอออย่างนั้น
ไปหน่อยเอออ่ะเราได้ข้อมูลประมาณนี้แล้วล่ะ
แล้วคือยังไงตอนนี้คุณนันเลิกใช่ไหมที่ล่าล่าสุดที่เมื่อกี้หนู
เออ
เออเออ
บอกว่าเลิกแล้วนี่ใช่ไหมคะ
เขา เขามาขอโอกาสค่ะ
ถาม
เป็นคำถามประมาณว่า
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
เราให้มาแล้วครั้งหนึ่งเราควรพอไหมแล้วเหตุผลครั้งครั้งล่าสุดอะเขาบอกว่าเขาอดคิดไม่ได้จริงๆ
อ่า
อืม เขาอดคิดไม่ได้จริง
อ๋อคิดว่า ว่าน้องชายจะมีอะไรกับหนูในรถขณะที่เดินออกไปไปซื้อของกันเนี่ยเหรอ
ใช
แอบ่จีบกัน
คะเออ นั่งรถออกไปซื้อของเนี่ยเหรอคะ
อืมอืม
อืม อ่าถามใคร
เขาก็ถาม
อ่า
ก่อนถามใครดี
แล้วก็ เอ่อพี่เผือกก่อนก็ได้ค่ะมุมผู้ชายด้วยกัน
จริงๆนะพี่พี่ พี่เข้าใจใน ไม่รู้ดิกลับเข้าใจในบางมุมที่เขาเป็นแบบนี้นะคือมันเป็นพฤติกรรมสมัยพี่แบบสิบสามสิบสี่สิบห้าช่วงแบบ มีแฟนมต้นขึ้นมปลายแล้วก็
อ่า
แฟนกูห้ามทำงานกลุ่มกับผู้ชายใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยมัน
โอ้หรอหรอเผื่อเป็นแบบนั้นหรอ
อ๋อเป็นแนวหึงมากเหมือนกันคือถ้าใครมาเดินใกล้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เออก็จะไม่ค่อยชอบหรือบางทีลามไปจนถึงว่าเพื่อนที่ที่เป็น
หรอ ไม่ได้เลย
แอล จี บี ที คิว เราบางทีเราก็เราก็ยังไม่ค่อยอยากให้แบบใกล้แฟนเรามากเกินไปนะ
โดนด้วยเหรอ มา อ่า
อันนั้นคือมันเกิดขึ้นสมัยพี่สิบสี่สิบห้า แล้วกาลเวลามันก็ทำให้เรารู้ว่า เออไอความคิดแบบนั้นมันมันเกิดขึ้นตอนเราเด็กๆอ่ะ puppy love ที่เรายังไม่เข้าใจอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่กับเคสที่แนนเจออยู่อ่ะพี่ว่าโห พอมันลามมาที่ที่พี่น้องแล้วพี่พยายามนึกย้อนกลับไปว่าสมัยตอนเราแผลงฤทธิ์โหดๆช่วงนั้นเราหึงพี่หึงน้องโอ้ว่าก็ไม่เป็นนะ
กูเป็นเออกูเป็นถึงขั้นนั้นไหมกูเป็นถึงขั้นนั้นไหมเออ
ไม่เป็นไม่เป็น ไม่เป็นอ่ะต้องถามแนนกลับว่าเอ่อแนนยังอยากให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่าคืออย่างนี้ที่แนนถามพวกพี่ว่า เราควรเราให้โอกาสไปครั้งหนึ่งแล้วเราเราจะให้เขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมมันมันให้ได้นะ อืมถ้าตามจริงๆมันมันก็ยังให้ได้อีกแต่ว่าก็ต้องถามแนนด้วยว่า
อืม
ยังอยากที่จะให้ไปอีกไหมแล้ว ถ้าให้โอกาสไปแล้ว เขา ยังเป็นเหมือนเดิม แนนจะทำยังไงต่อ หรือเขาเองยอมรับไหมว่าถ้ายังเป็นอย่างเดิมอยู่จบ
คือ ค่ะ
เขายอมรับเงื่อนไขนี้ได้หรือเปล่า
เงื่อนไขเนี้ยหนูให้ไป
อืม
ตอนนั้นเลยเพราะหนูว่าหนูบอกแล้วว่าหนูไม่อยากเคลียร์เรื่องเนี้ยนะเพราะเราเราชัดเจนจริงๆว่าเรา เราต้องครอบครัวเราอะ
อืมอืม
ต่อให้
อืม
อืม
เป็นคุณแต่แต่ว่าคุณเป็นลูกคนเดียวก็อ่ะเราเข้าใจ
อืมอืมอืมซึ่ง
แต่ทีเนี้ยหนูอะมานั่งคิดว่าถ้ามันด้วยความรักอะถ้าคุณรู้ว่าเราครอบครัวเรามันคือแบบเนี้ย
อืม อืม
เรา
มันต้อง
เรามีข้อจำกัดอยู่ตรงนี้นะเราคุณน่าจะเข้าใจเรา
อืม มันต้องรับ
อืม
และไม่เอาเรื่องแบบเนี้ย
ให้ได้
อืม
ต่อให้เป็นครอบครัวที่เขา ไม่ได้ว่าเออสูญเสียเหมือนครอบครัวหนูอะ
อืม
ก็คงไม่มีใครอยากเจอเรื่องแบบหนู
อืมจริงมันทุกอย่างมันเกินไปนะในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่อะไรสถานการณ์สถานที่ มันไม่ควรมีประโยคเหล่านั้นหลุดออกมาจากปากเขานั่นนั่นพี่เลยรู้สึกว่าอาการเขาค่อนข้างที่จะ
หนัก
รุนหนักแล้วก็รุนแรงกว่าที่พี่เคยเคยเป็นหรือเคยเห็นเพื่อนๆเป็นมาก็เลยถามแนนกลับว่าแล้วแล้วถ้าเคลียร์ทุกอย่างเลยคนเนี้ยให้แนนเลือกว่ายังอยากให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหรือเปล่าแนนจะตอบตัวเองว่าไง
อืม
คือพ่อเขาพูดมาคำนึงว่าเขา เขาบอกว่าเขาอยากให้เห็นแก่พ่อ
ฮะ
พ่อใคร
พ่อเขาอะค่ะ
พ่อเกี่ยวอะไรด้วยคะเห็นกับพ่อทำไมคะ
เห็นแกพ่อทำไมอ่ะพ่อเป็นอะไรกับหนู
อ่า
อ๋อหรือเขาเศร้าหรือเปล่า
ประมาณว่าเขา <laughs> ประมาณว่าเขา
เพราะว่าลูกชายเศร้าหรือเปล่า
<chuckles> ประมาณว่าเขาเอ็นดูหนูนะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
เอ่อเห็นแก่ที่เคยคุยกันรู้จักกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ อ่าฮะ
ก็อยากให้เห็น
เอ่อ
หนูก็เลยบอกว่า
แก่แม่หนูบ้าง แม่หนูนะคะแม่หนูก็คงอยากได้ลูกเขยดีๆอะค่ะ
จริงๆฟันธงให้ยากเรื่องเนี้ยอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นน้องเป็นนุ่งพี่นะ พี่อาจจะบอกว่าเลิกเหอะ
อืม
มันดูอนาคต อยากเสียเวลาเหรออยากอยากยื้อเหรอเพราะพี่อะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลึกๆอะพี่รู้สึกว่าให้โอกาสไปเดี๋ยวเขาก็เป็นอีก
อืม
เนื่องด้วยจะเขาจะ ป่วยหรือเขาจะจะมีอาการยังไงก็แล้วแต่หรือว่าเป็นนิสัยของเขาที่เขาถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะพี่ว่ามีความเสี่ยงที่เขาจะเป็นได้อีกแต่ทีเนี้ย พอเราอยู่สถานการณ์ตรงนั้นจริงๆบางทีการที่พ่อเขาขอร้องมันก็ยิ่งยิ่งย้ำในจุดที่พี่รู้สึกสังหรณ์ว่าเอ๊ะหรือเขาแบบ มีอาการป่วยจริงๆแล้ว
ว้าย
ลำพังคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเขาก็อาจจะ handle เขาค่อนข้างลำบากอยู่แล้ว
คือใช้หนูช่วยใช้หนูเป็นตัวช่วย
เออพอมีแฟนขึ้นมาก็เหมือนกับลูกเขาก็อาจจะมีที่ยึดเหนี่ยวขึ้นมาอีกคนนึงพี่ไม่รู้เลยนะ
วายวาย
เพราะฉะนั้นการที่แนนอยู่อยู่ตรงนั้นน่ะพี่ถึงบอกว่ามันยังสามารถให้โอกาสได้อีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าแนนไม่ไหวแล้วแนนบอกว่าพอแล้ว ไม่ไม่สามารถให้โอกาสได้อีกแนนก็ไม่ผิดอะไรเลย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราต้องเอาชีวิตเราก่อนเราต้องดูแลชีวิตเราก่อนดูแลครอบครัวเราก่อน
อืม
เมื่อเราแข็งแรงเราถึงจะมีแรงดูแลคนรักเราดูแลคนอื่นๆรอบตัวถูกไหม แม้กระทั่งดูแลคนที่เราอาจจะไม่ได้รักแล้วแต่ยังต้องต้องมีความรับผิดชอบในชีวิตเขาอยู่บ้างหลงเหลืออยู่ความผูกพันสองปีใดๆก็ตามเหอะ
ค่ะ
ยังไงแนนก็ต้องดูแลตัวเองก่อนถ้าไหวลองให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ไหวคุยกันตรงๆแล้วแยก
อ่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
พี่เผือกนะคะ
จ้า
โอเคน้องแนนถามใครต่อ
ขอบคุณมากค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
เอ่อพี่เติ้ลก็ได้ค่ะ
พี่เติ้ลใช่ไหมใจพี่พี่โกไปทาง เลิกนะพี่โกไปทางไม่ให้โอกาสนะเพราะว่า
อืม อืม
เราเคยให้โอกาสเขามาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเหมือนเขาก็เหมือนเดิมแสดงว่าพี่ว่าจากที่พ่อเขาพูดด้วยและสิ่งที่เขาเป็นด้วยพี่ว่ามันมันมันลงลงลึกแล้วอะ
อืม อืม
มันอาจจะต้องมีการพบแพทย์พอต้องได้รับการพูดคุยแล้วเพราะว่า
ใช่อาจจะเป็นนะ
คือน้องแนนไม่ต้องไป question ฝั่งหนูเองเลยหนูไม่ได้ผิดปกติตรงไหนเลยถึงแม้หนูจะบอกว่าคุณพ่อเสียน้องชายคนนึงเสียแต่ว่าเหมือนแบบมันจะยิ่งเราจะต้องอยู่กับน้องชายคนนี้มากขึ้นไม่เกี่ยวเลยคือมันเป็นปกติของบ้านอะ
ค่ะ
อืม
พี่น้องพ่อแม่ก็ต้องรักกันอยู่แล้วเป็นปกติ
อืม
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 แล้วเขาเขายิ่งควรต้องรู้ว่าถ้าสมมติ condition เราเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าเราต้องแบบให้ความสำคัญกับพี่น้องเรามาก
อืม
เราฝั่งเราไม่ผิดปกติเลยพี่ว่าฝั่งเขานั่นแหละที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเห็นอย่างพี่เผือกว่าพี่ว่าเขาไม่น่าเลิกได้
อืม
มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วเป็นปมอะไรไม่รู้ที่เขาจะต้องได้รับการรักษาแต่มันมีหลายคนบอกว่าก็ก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันเคสนี้
มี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 บางคนหึงพี่หึงน้อง
หึงพี่หึงพี่น้องแท้
ถึงพี่น้อง
มีเนี่ยในแชทมีเหมือนกันนะ
มัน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 
ๆแต่แต่ว่าที่เราเคยได้ยินอ่ะมีคนที่เขามีอะไรกับพี่น้องพ่อ
ที่ ก็มีอะไรกัน มีอะไรกับลูก
ลูก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แต่แต่เป็นสังคมที่ไม่ปกตินะ
ใช่
อืม
มันไม่
แต่ว่าเหมือนฝั่งเขามองเป็นเรื่องปกติอะ
อื
เหมือนเขาดันคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้
มันเกิดขึ้นได้มันเกิด
อืม
ทั้งที่สำหรับพวกเรามันไม่ใช่มันคือ
ขึ้นได้ เพราะเราเราก่อนหน้านี้เราเราเคยรับรับสายจะมีอย่างเงี้ยเยอะ
จะมีจะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เออ
หนูเคยแบบแกล้งอำกับน้องอะค่ะบอกว่าเอ้ยถามหน่อยถ้าถ้าแฟนเองมาหึงข้าเนี่ยเองทำไง
ค่ะ
อืม
บอกว่าบ้าเปล่าถ้าก็เลิกเลยแบบมันไร้เหตุผลไปอะไรเงี้ย
เออมันมัน
หนูอะหนูเลยมองว่ามันด้วยวัยมันไม่เกี่ยวแล้วมันอยู่ที่คนคิดแล้ว
ใช่
แล้วแล้วแล้วน้องเรารู้แบบว่าแฟนเราอะหึง
ใช่
ไม่ไม่รู้ค่ะหนูหนูไม่กล้าปรึกษาใครเลยในบ้าน
เออ เพราะเพราะว่าถ้านี่ว่าถ้ารู้น่าจะ
เออ
sensitive สำหรับน้องมากนะ
ใช่ใช่มัน
น่าจะ
เออ
เป็นเออมัน
เออ
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆอายุไม่เกี่ยว
มันเรื่องเซนซิทีฟมากเลยอะ
เออ
ยี่สิบห้าต้องรู้แล้วเหรอเอาจริงว่าถ้ามัน
พี่ว่าอันนี้มันมันมันเป็นเส้นความผิดปกติแล้วสำหรับพี่นะแล้วสำหรับพี่พี่ว่าเขาไม่ได้ไปต่อค่ะอ่ะพี่ส่งให้พี่
มันแปลกมากนะ อืม อืม
อืมอืม
หอม
โอกาสเคยให้ไปแล้วใช้ไปแล้วหมดไปแล้วค่ะแล้วก็คือเคสอย่างนี้แปลว่าแฟนเข้ากับครอบครัวเราไม่ได้หอมเคยมีแฟนที่อยู่ต่อหน้าเรารักเราแล้วอยู่ลับหลังเราอ่ะเหยียดครอบครัวเราเพราะครอบครัวเราจนส่วนเขามีตังค์
อ่า
อ๋อเห
อืมอืม
เออ
รอโ
อืม
แล้ววันหนึ่งอะพอเลิกกันอ่ะแล้วน้องอ่ะมาบอกกับเราว่าเออเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
ห
ค่ะ
อืม
เราโคตรเสียใจเลยแล้วแบบรู้สึกว่า กูแม่งเป็นพี่ที่ไม่ดีเลยอ่ะ แบบกูปล่อยเอาเอาคนอื่นเข้ามาแล้วก็คือ
ให้คนอื่น
อ๋อ
นอกจากมึงจะเข้ากับที่บ้านกูไม่ได้มึงยังเหยียดที่บ้านกูอีกว่าที่บ้านกู
อ่าอ่า
อืม
จนน่ะ
อ่า
เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เข้าใจ
แล้วโคตรเสียใจเลยอ่ะแล้วหอมรู้สึกว่า
อ่าอ่า
นับจากเนี้ยถ้าจะเอาใครเข้ามาในบ้านอ่ะมึงไม่มีสิทธิ์มาเหยียดครอบครัวกูถ้าเกิดมึงรักกูมึงต้องรักครอบครัวกูด้วย
อืม
อืม
อืมเพราะสุดท้ายเราจะเลือกครอบครัวเรา แต่เคสของแนนอะหนักกว่าของพี่อีกนะคะ
หนัก
หนัก
เขา
หนักมาก
มาก
คิดว่าแนนมีอะไรกับน้องชาย
น้องชายอืม
อันนี้คือไม่ให้เกียรติตัวแนนและไม่ให้เกียรติน้องชาย ไม่ให้เกียรติครอบครัว
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้พี่รู้สึกว่า เออ คนผู้ชายคนนี้งี่เง่าขี้หึงวุฒิภาวะต่ำเอาเข้ามาเป็นภาระ
อืม
อืม
นะคะ แล้วยิ่งพอคุณพ่อพูด ถึงลูกตัวเองแบบนี้ แปลว่าบ้านนี้เราไม่มีที่พึ่งเลยค่ะ ถ้าเข้าไปเป็นลูกสะใภ้
ค่ะ
อืม
เออ มีคนบอกว่าน้องอาจจะดูหนัง เอ วี มากไปอ่า
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เราก็คาดเดาลำบาก
มันมันมัน เออ มันคาดเดาลำบาก เรารู้สึกว่าหนึ่งเขาป่วยหรือเขามีปมอะไรบางอย่างไปรับรู้เหตุการณ์อะไรแบบนี้มา
อืมใช่
เพราะในสังคมไทยมันมี
อือหือ
พี่มีอะไรกับน้องพ่อมีอะไรกับลูกอย่างที่พี่พี่หอมเคยบอกอ่ะ
อืม
มันอาจจะมีแล้วเขาอาจจะไปรับรู้มาแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของแนนที่จะต้องแบกครอบครัวนี้
ค่ะ
อืมอืม
อืม
มันไม่จำเป็นใช่เราก็รับไว้ คนที่เข้ามาไม่ใช่ก็เอาออกไป
ค่ะ
ฉันก็ต้องการชีวิตที่ดีเหมือนกัน แล้วสำหรับผู้ชายคนนี้หอมรู้สึกว่า ถ้าให้หอมเลือก ถ้าแนนเป็นน้องเป็นนุ่งก็จะบอกว่า มึงไปหาคนที่ดีกว่านี้
อืมใช่
อันนี้เป็นภาระเอามาแล้วเป็นภาระ
อืม
วันนี้ไม่เลิกเดี๋ยววันหน้ามันก็เลิกกัน
อืม
เขาอาจจะคิดได้นะแนน แต่ไม่ได้คิดได้กับแนน เขาต้องเจ็บก่อนเจอบทเรียนโดนผู้หญิงทิ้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 งเพราะเรื่องขี้หึงอะ
อืม
แล้ววันหนึ่งอะเขาอาจจะคิดได้
ว่าคิดแบบนี้ไม่ถูกแล้วที่ไปเห็น
ว่าคิดแบบนี้ไม่ถูกแล้ว
อืม
หรือตัวเขาอาจจะโดนคนที่แบบ
อืม
หึงมา
อือหือ
หึงหวงมาแล้วเขารู้สึกอึดอัดอ่ะเขาก็จะรู้เลยว่าอ๋อความอึดอัดมันเป็นอย่างนี้เอง
เป็นอย่างนี้อืม
คือคู่รักอะไรก็ตามอ่ะถ้ามันหึงมากเกินไปอ่ะมันเกินความพอดีมันไปทางงี่เง่าแล้วอ่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะทำงานลำบากวันนึงอ่ะเพศอ่ะมันไม่ได้มีแค่ผู้หญิงไงแนน
อืม
อืม
วันนึงออกไปอ่ะเอ้าเพื่อนเป็นเก้งเอาจริงเดี๋ยวก็หึง
อืม
ทรงเนี้ยถ้าน้องชายยังหึงเพื่อนเป็นเก้งก็หึงไปทำงานบริษัทเออเคยหึงไหม
เคยค่ะ เคยแล้วค่ะ
เคยแล้วใช่ไหม
เคยใช่
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่ทรงนี้คือหึงหมดเหลือแค่หมาตัวผู้เดินผ่านแค่นั้นแหละ
อืม
ที่
ที่เขายังไม่เห่ากลับ
ที่ไม่ที่ไม่ไปเตะมาเนาะ
พี่พี่หอมอย่างอย่างดาราเกาหลีอะหนูอะก็ไม่ได้
ฮะ
รู้สึกว่าไปชอบเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออันนี้คือมากเกินไปแล้วแนนก็ให้โอกาสแล้วสำหรับพี่คิดว่าไปหาคนที่ใช่เอาแบบที่ไม่ปวดหัว
อืม
อืมพ่อเพิ่มไม่ต้องมาเกี่ยวหมายถึงว่าไม่ต้องมา
อืม
ไม่ต้องมาเห็นแก่พ่อเพราะว่า
ใช้เป็นเออ
อืม
เห็นแก่ชีวิตเราค่ะ
ใช่บอกว่า
วิธีการที่หนูจะตอบพ่อเขาไปก็คือ ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ใช่ไหมคะ
อ๋อหนูคิดว่า
ใช่
เหมือนเราไม่เหมาะกันละหนู
ใช
หนูคิดว่า
ว่า
่
มันไม่ใช่ไม่อยากฝืนนะคะคุณพ่อ
ใช่ใช่เราสองคนไม่เหมาะกันทัศนคติที่มันไม่เหมาะกันอย่างเงี้ย
ทัศนคติมันไปมันเข้ากันไม่ได้ค่ะแล้วก็คุณพ่ออยู่เคียงข้างเขานะคะครอบครัวน่าจะสำคัญที่สุดจากนั้นก็รับบ้างไม่รับบ้างโทรศัพท์
ค่ะ อืม เออ
เพราะว่าเป็นคนอื่นไปแล้วแต่พี่จะบอกอะไรให้นะผู้ชายแบบนี้เลิกยากมากนะแนน
อืม
เขาจะ
สิ่งที่แนนจะเจอนะ
เขาจะลุงลังลุงลัง
เขาจะวอลแวร์ใช่ไหม
เขาจะลุงลังวอแวร์มาก
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เนี่ยคือปัญหาที่
ไม่ยอมเลิกไง
ใช่เราบอกแล้วเขาไม่เลิก
เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่เลิกง่ายๆ
อืม
อืม
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ